อุ๊ยหลุด ไม่หลุดนี่หวะ ไม่หลุดนี่หวะ สามทีแล้ว โอ้โห เห็บหมา ตัวนี้เห็บใหญ่ตัวนี้เห็บใหญ่ ตัวนี้เห็บใหญ่ ฮะ โอ้ยโอ้ย
ตายตัวเห็บหมาเนี่ย เข้ายังไม่รู้
โอ้ย สวิงเล็ก
ปิดคลิปอีกมั้งกูว่า
เออ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวนี้ได้เรื่องนี่
ตัวนี้เห็บแมว
ไม่ได้นึกว่าเห็บหมาไอ้เอ้ย
หมายเดียวเลย
ปลาพลันขึ้นมานี่เยอะ
เออ
แล้วนู่นอะไรไม่รู้
ฝน โอ้ยกัดเจ้าเจอรี่ เห็บแมว
เห็บแมวใหญ่กว่าหมาหน่อย
โห เอาเรื่องตัวนี้
เอาเรื่องใครวะ
ตัวนี้เป็นเรื่อง เรือกูแคบเลย คิปเปอร์คิปเปอร์
โอ้โห
อะไร
ของดี
ของดีเหรอมีของดีด้วยเหรอ
นี่ที่กัดมึงนี่มันของดีไปไม่รู้น่ะ
เฮ้ยสีไม่ใช่กัดเจอรี่ครับผม
ดีแล้วเนี่ย
นี่ตัวนี้ไซโตครับ เจอรี่ บีดีที่เสียง action หางสุดยอด โอเคครับผมฝากแล้วครับใช้พิมพ์ยิ้มรอได้เลยแจ๋ว